ฮะโน้ตเหรอเอาขึ้นมาเห็นวะ
มันมามันดังแนวเลย
พวกเขากำลังเฝ้าดู กูบยานมาโหลด
สวัสดีครับคุณผู้ชม อยู่กับผม OSPAROCK เหมือนเดิมนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Roblox เราจะมาล่าท้าผีในเกม Roblox ครับแบบอะไรก็ไม่รู้ครับ เอ่อ ผมขอให้พูดเยอะครับ
คำเตือนไฟกระพริบ
ไปกันเลยครับอยากโดนผีหลอกว่ะ
เคล็ดลับ ใช้แว่นเสียงเพื่อประสบการณ์ที่ดีที่สุดคืออย่างวะ
ขอหนักๆ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนนี้มีคน มี
โอเค
หมู่บ้านเนี่ยไอ้หมู่บ้าน
โอ้ย ไปทางไหนวะนี่บ่
ถ้าถ้ามันมีหมู่บ้านนะครับ
อ๋อนี่ตามตามไฟหรือเปล่า เฮ้ย ยายจะละ เอาบ่มีหยังเขียนไว้เลย
หาให้นอน เดี๋ยวหาอะไรวะ
ในหมู่บ้าน เฮ้ยเชี่ยตกใจ
เดี๋ยวว่าจะดีวะ
เออนี่เพื่ออะไร เดี๋ยวเอ้ยกู
โอ้ยเหี้ย
เชียวตกใจ
เดี๋ยวมาเอากูเลยเหี้ย
มีอืมหลังแหวนซะบ่วะแม่งไม่ให้ซุ้มให้เสียง เขาไม่ผู้อื่นยังบ่ขออนุญาตอยู่ มาถึงเฮ้าเลย อันล่างล่าง
เขาเปิดเปิด
ใส่คือบ่เห็นบ่มีเห็นมี กุญแจอยู่ไส บอกกูมา อันนี้บ่เห็น
ไม่ เขาเขาเปิดไปแล้ว
อ้าว ต่อไปข้างหน้าหรือเปล่า แต่กุญแจบาทเฮ้ยเหี้ย เหี้ยตกใจ เหี้ยพี่
เหี้ย
เลียตาหนากูเหี้ยแม่งเอ้ย
ไอ้ไม่ใช่ไอ้พี่ว่า
บ่เห็นมีอย่างเลยวะ บ้านหลังนี้หรือเปล่าวะนี่มันเดินผ่านไปทางนี้แหละ ดูว่ามันให้คำใบ้เฮาวะ
อืม
เฮ้ยเหี้ยแม่งสัตว์ ตกใจนี่เดี๋ยวกุญแจอีดี
ยังไม่ยี
แม่งดูเห็นบ่อยู่หน้าต่าง
ว่าเห็นว่ะ
โอ้โหประมาณว่า
เขาก็เปิดนี่
แม่ง พัมมันตกใจเบิดยังใส่หูฟังอยู่ ป่ะป่ะป่ะไปเปิด
ต่อแล้วครับว่า
ไปเปิดเปิด ตกใจเบิด ฮะ เชี่ยอะไรวะเนี่ย ค้นหาและอ่านบันทึก อ๋อ นี่บ่สัมผัส โอเค อ๋อ
เพื่อนเลย
ฉันได้พบโน้ตในตู้ล็อกเกอร์ที่ไหนสักแห่งในบ้าน และบริเวณบ่อน้ำ
บ้าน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 เขาเลย
ย้ายเพื่อทิ้งย้ายย้ายไปใส่
อ๋อมันมาที่บอกว่าเอามาจากบ่อน้ำ
เธอคือใคร คนที่แต่งตัวเป็นราชินี อ้าวแล้วกูจะเอาทิ้งอะไรนี่
ต้องยางออกมา
พยายามมาเดี๋ยวอ๋อตัวยามมาโอเค แล้วข้างล่างคืออย่างนี้
แต่ว่าตรงที่เขา
แปลงหนาหรือเปล่าวะ
อ๋ออยู่ตรงห้องหมอห้องห้องเขามาเลย
อืมเสียงโคตรร้อนเลยสัตว์ ออกมาพร้อมกันที่ค่อยได้เห็นพร้อมกันมา เฮ้ย ให้ไปก่อนเลย
อันนี้ท่าน
เอ้ยนี่ดิ
ทำไปแล้ว
บางคนยังคงฝากของที่ระลึกไว้ในป่าดอกไม้ข้าว เลือดเหมือนกัน ฉันยังพบไดอารี่ที่อ่านได้ กินแล้วคุณจะได้รับการปล่อยตัว คืนที่แล้ว ฉันเห็นตลาดมี อย่างมีชิปเหรอ ชีพ มีชีพด้วยสี แต่รอยยิ้มของพวกเขาว่างเป็น ดูเหมือนฉันเลือกผิด เดี๋ยว
เดี๋ยว
อันนี้คือโรงพยาบาลเหรอ เขาเขามาโรงพยาบาลมาเร็ว
เนี่ย
นี่เขาหาหมอโรงพยาบาลก่อนนะ
อ๋อนี่ท่านท่านขอ
บอสมีอีกข้างหนึ่งข้างหลัง นี่ดิ
เดี๋ยวมา อืม
เฮ้ย เชี่ย ตกใจ
วันนี้ว่ะแม่งว่ามา
เชี่ยนี้ดิ นี้ดิ
อุ้ยเหี้ย อะไร
อุ้ย เชี่ยตกใจ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลักก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
อุ้ยแต่อุ้ย
ไอ้ ใส่หูฟัง แม่งเต็มหูเลย
เอามามาอาจมันอาจไปอ่ะ
ไปไป ไปไปมันอาจจะมีอย่างบางอย่างแถในบ้านเนี่ยประสานมันบ่เฝ้าดอก นี่ได้ดีอ๋อ เกมเลน เรียกเท่านั้นไปยังผู้ที่ได้รับการเลือก ถ้าคุณได้ยิน มันเป็นมาไม่ทัน คืออย่างวะ ไปแล้วมั้งเนาะ ไปแล้วมั้ง โอเค เฮ้ย เจอแล้ว ในหมู่บ้านแห่งนี้คนจะขี่รถ เนี่ย รถ เถา เท่ารถ เนี่ยวะ เท่า คนจะขี่รถเท่า หนึ่งต่อหนึ่ง พวกเขาบอกว่า พวกเขาไปที่ภูเขาเพื่อหาไม้ หรือเพื่อไปยังผู้เป็นบรรพบุรุษของพวกเขา แต่ไม่ได้รับ แต่ไม่มีใครกลับมา เฉพาะ เสียงกล่องที่หมดสภาพการเล่น ป่าตอนกลางคืน ต้องไปป่าเหรอ เห็นบ่ ต้องไปป่าเห็นบ่ บ้านนี้เขาเขาเขามาไป
แต่ว่าเรื่องเขามาขับรถด้วยอันนี้อันนี้คือว่า
อันนี้มาแล้วแม่นบ่โอเค
อืม
อ๋อ มาไกลๆกันนี่หว่าไปไป แม่งบอกตกใจเบิด เชี่ย
เอ้ย
ไปซ้ายกันบ่มีหมู่บ้านเด้ โอ้เสียงเหี้ยได้ปะ
บ้านแม่คือไงวะนี่
เฮียนอีหลีบ่นี่ อ้าวบ่มีหยังเลย
เฮ้ยมีมีนมนม
ฮะโน้ตเหรอเอาขึ้นแนวไปเนาะ
มันมาเขามันดังแนวเขาเลย
พวกเขากำลังเฝ้าดู กูบ่ย้านมาโลด
เสียงใหม่เหรอ
เฮ้ยเจอโน้ตละ ชาวบ้านทิ้งของเสนอ ที่ขอบป่า มีข้าวดอกไม้และเลือด ผู้ที่ลืมจะหายไปฮะ ใบแปลกๆว่ะกูอ่านไม่เข้าใจว่ะ อ๋อสรุปว่านี่นี่ว่าบ้านนี้
อันนี้เอาเขาไป
มันมันแนวหาเอ้ย อืมเรา
เอาเขาไว้
เราจะเอ๋ โอเคบ่มีหยังโอเคบ่มีหยัง มีโน้ตปะอ่าบ่มีโน้ตเออเอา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  แม่ค้างเจ้าของเสย <coughs> ไปไป เฮ้ย เสียงยัง
เฮ้ยเขาไม่ได้ตามมามือกูเหี้ยเขานั่งอยู่ซื้อห้านี่
เสีย เอ้ามันนี่เปิดได้มั้ยนะ
เออ
เอาว่าหันไอ้ไอ้ไอ้กูบ่ได้เปิดมันว่าหยังวะ เฮ้ยเหี้ย
เนี่ย
ไอ้อ่านหนังสือว่า
ไอ้โดไอ้ไอ้โดนสวย ไอ้โดนเต็งโดนเต็งโดนเต็ง
ท่านได้อ่านอยู่แม่งเลย วานไปก่อน กำลังจ่องเลยหมู่บ้านดูว่างเปล่าแต่ไม่ใช่ตอนกลางคืน กล่องเล่นฉันพยายามออกไปแต่เส้นทางถูกหัก หัวหน้าบอกให้ฉันวิ่งแต่ไม่ว่าอย่างไรพวกเขาคือ มองฉันตลอดเวลา นี่มันก็แนมพอโพดแม่งเอ้ยกำลังอ่านเลย หรือว่านี่นี่นี่วะ นี่น่าจะมีหรือเปล่า
ไม่ไอ้โคตรไก่
อีดีนี่เด้ หากคุณกิน พวกเขาจะฟื้นฟูฆ่าคุณหรือจับคุณตลอดไปกินอีหยังหรอบอกกูทีละ กูจะไม่ได้กินนี่แม่ง หลังบ้านนี่หรอ ทางนี้หรือเปล่าวะ เพราะไอ้ไอ้ไอ้ว่าท่านไหนมาไหม
เออว่ะมันก็ไม่มา
แต่ว่ามันเปิดบ่ได้ดิ
เออ ต้องยางออกออก เฮ้ยดีเลยไง
ไป เอาไง ผู้ที่กำลังค้นหาจะสูญโอ้ สุสาน ฟังได้เข้าใกล้เสียงดนตรีทำลาย อย่างมันนะ
ครับครับอะไร
เชี่ยนี่ก็ร้อนเว้ยไม่ไงนี่ มันต้องยางหาเสียงดนตรีวะ แล้วมาพบกันอยู่ มองป้าน่ะแถมองเขาแถวะแม่นบอกว่ามองเขา
นะ
อาจจะเขานี่ ตอนมันพัฒนาไปแสดงว่าเขาอ่านท่านครบอีหลี จะได้ยินเสียงดอก แมนเลย
เดี๋ยววะ
โอ้โหแม่งเอ้ยไปไปไปก่อนไปก่อน <laughs> เชี่ย โอ้ยนอ
อ่ะเจอทาง เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย นี่ยัง
ไม่บ้านหลังวะ
ไม่ได้กลัวหรอกแค่เนี้ย ผมไม่ได้กลัวหรอกจริงอะ
เฮ้ย
ไม่ได้กลัวเลย
เฮ้ย ซื้อบ้านเลยวะ เฮ้ยมันมีทางเขาอะ
ไปทางไหนก่อนดีวะขวาร้ายซ้ายดีขวาดีวะ
โอ้เสียง
แม่งเหมือนเหมือนทางหนีเลยวะ มันทางนี้ยังสักอย่างเลยวะ
วายคือ
ขวาดีวะ
เสียงโคตรไกลเลย
ไอ้เหี้ยไปก่อนไป ไปก่อนไป <laughs> ไปก่อนไปก่อน
เอ้ย
นี่ยัง
โอ้ย
เฮ้ย
เสียงแบบโคตรไกลอะโอ้โหแดงแปรเลย
แงแดงๆว่ะ เชี่ย
เหี้ยเนี่ย
ถ้ากูเป็นหมอนี่แต่ที่แรกนะกูบอกเขามาดอกแต่เขาเตือนแล้ว เฮ้ย
ทำทำเหี้ยอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวถามมาก่อนดู ตั้งหลักก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แมงตาแดงก่ำ
ทำเหี้ยกันนะ
แมงตาแดงก่ำ โอ้โห ไปหามันบ่เขาต้องไปหามันหรือเปล่า
ไปไหมเลย
ไปไปไปก่อนนะเฮ้ยเชี่ย เป้าหมาย วางคริสตัลบนจาน
นี่
มันเท่านี้ก่อน เชี่ยอ๋อวางคริสตัลบนจานหาคริสตัล
ตั้งใครวะ
ค้นหาห้องบูชาในป่าไม้
เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอเก็บแรงไว้แทนก่อน เฮ้ยมันคือมีมีวะ
นั่นได้คริสตัล
เดี๋ยวขอจุด
เหลี่ยมๆ เห็นมั้ยน่ะไม่ได้เป็นจุด
อ๋ออ๋อค้นหาแล้ว อ๋อไอ้เหี้ยทำให้ไปหน่อยนี่วะอี
นี่นี่นี่ไอ้เห็นมั้ยเป็นจุดมั้ยนี่
เออ
ดูเห็นหรอ
ไอ้เนี่ยเฮ้ย
นี่เด้
ถูกไหมคิดตัน
ไอ้เหี้ยตอนนี้อยู่ไสวะ
อ๋อครับเบิ่งในในนี่เฮ้ย
ช่วยออกป่ะล่ะ
ไอ้ ไอ้นี่นี่พีอะไรวะ อ๋ออันนี้คือของทางเขาไง ทางเขาเขาออกซ้าย
ถ้าเขาทำนะ
เออเขาออกเขาออกซ้ายนะ เออขึ้นไปตามแล้วก็ถ้ามีทางแยกก็ขวาสุดจนเจอทางตันอะไรก็ขึ้น คือว่าไงวะ ขวาจนเจอทางตันแล้วเขายางกลับมาไป ซ้ายเขายางตามซ้ายมา
นี่เด้ ขวาอีกบ่
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวเขาอยู่นี่เขาเลยมาเร็วเขาเลยมา
ไง
เขาต้องถอยนี่ขวานี่ขวานี่ขวานี่
เออเขาต้องเขา เอาขวาจนจนจนเกือบเจอทางทางตันนะเขาเลยกลับมานี่นี่ข้างในข้างใน
นี่ดิ แล้วขวาอีก
นี่ทางนี้เขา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 ไปจริงเลยใช่ไหมข้างใน
อันนี้เฮ้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่ตกใจ
ได้ยิน ได้ยินหลัง เชี่ย
เชี่ยแม่งอู้หันแม่งไอ้ไอ้ยามือพิษหนาเลยวะ เชี่ย
แต่ทำไมเขาเอาเอาเนี้ยอยู่ล่ะ
แหม
ไม่อยู่ไกลจังเลย ฮะ
เขามาผิดทางเขาต้อง
เออ เข้าไปสายนะ
ใส่
เข้าไปสายแล้วก็ลงสายสายสุดเจอเจอทางตันแล้วก็ลง
แมน ลงแล้วก็
แล้วขึ้นสุด
ขึ้นสุดขึ้นปุ๊บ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 โอเคนี่แหละ เงียบแท้ โอ้ย
ว่าเฮ้ยเฮ้ย ยังวะ
อยากเกิน ไปทางไหนต่อวะ
นี่แหละขวาขวาขวานี่
ไม่บอก
เฮ้ยขวาน้ำไม่ดีเฮ้ย
เชี่ย สัตว์
เอาผีเฮียนี่หว่าอ๋อนี่
แม่งผีกองไก
อ๋อ
เอามันท่านเศร้าตามอยู่ โอเค
เออทางนี้เออสแตมป์มานะ ตามมา มันตาม
แม่งยังตามอยู่
ตามตาม
เชี่ย
ไปไปไปเข้าไปสิโซนเข้าไป เอา safe zone แล้วเขาหา safe zone เลย
ตามอยู่นะ
ถ้าเขาลงอีกเขาน่ะ
เฮ้ยเหี้ยมันอยู่นี่ แม่งไอ้เหี้ย
อ้าวเหรอมันมันมันหนีเขาไปไปทางไหนวะ
เชี่ยเอ้ามันเออดูทางเหี้ยไอ้เหี้ยแม่งมันมามันมาดูมันมา
อ๋อมันมามาแต่อยู่ว่ามาเลย
เออมัน มันรออ่ายมันรออ่ายมันรออ่าย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งตกใจสัตว์ไปก่อนนะกู
มาแล้วไม่มาแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ย มาแล้ว เฮ้ยมาแล้ว
หรือว่าเขาต้องไปว่างเขาเขาเขาต้องไปว่างในจานด้วยบ่จานไหนล่ะ ไอ้ว่าเขาต้องจุกหนีว่ะ
แต่ ประเด็นคือว่าตีเห็นเขากูจะตายหรือเปล่า
ประเด็นคือ ประเด็น เขาจำทางไหนบอกแค่นั้นแหละ
เออทางเขาว่านะทางอ่ะจำใส่อยู่ดิทางไม่ไหนวะทางเขาไปสายสุดไปเนาะ
ทางเพชรอะ แม่ดูมันสิมีแต่เขา
ทางทางตันเขาลงมาเลยก็คือว่า
แต่ว่าแต่ว่าเขาขึ้นไปอีกอะมันจะไปทางไหนต่อแต่
เขาขึ้น เขาจะไปขวายาวเลยจนว่า
ไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง
สุดๆแต่สุดนั้นจำอะไรวะ
ไปเบิ่งไปเบิ่งไป
มีหลายแยกอยู่ เนี่ยเนี่ย
เนี่ยสมมติเราลงมานี่ปุ๊บ
เอา เอาหนีตอนไหน
ลงสุดปั๊บ
เอามาหนีเขาลงเอ้ย
ไป สัตว์แม่งไอ้เหี้ย คุย แม่งกูนั่งเบิ่งเลยไอ้เหี้ยตึกตักตึกตักอยู่
นี่แมว
หรือหรือว่าอยากคิดตันหรือเปล่าวะลองถือคิดตันให้มันเบิ่ง
มาได้ยังมาได้ยังเกือบตายดิเหี้ย
เอ้า
โอ้โหเตะโอ้
ฟังง่ายอุ้มฟังง่าย เชียตกใจ
โอ้ใช่ใช่พี่แก้ว
ใส่อะไรวะ
มันไหนเขาอุ้มอ่ะเอาเขาอะไรเขาอุ้มอุ้มใช่
อุ้มไปใส่วะ
อะไรเขาอุ้มหมดแล้ว
ผมว่างนี่เหรอบูชายัน อุ้มไปใส่วะมันบอกวะ
มันเขาบอกมันถึงแค่อุ้มเลย เอาเอาตายเขา ยังวะ เฮ้ย
เอา
อ๋อแต่เรืออะไรกันล่างอันนี้จ้ะ
เออมันกำลังฝืนมา มันอาจจะข้านหรือเปล่าวะ
เอามาแล้วมาแล้ว
เอาคือแล้วคือแล้วอ๋อโอเคไม่ต้องรอ
อ๋อมันคือมันมันมัน
ยางใส่เลยใส่หมดอ่ะ
เออ ใช่ปะโอ้โหเราว่าตายเขาเกิดเลย
อืม
แต่เขาตายคู่เขาหนาจะถือมันไปแล้ว
ประเด็นคือตายแล้วแมงข้านนี่มันอยู่มันอยู่หม่องตายเลยเลย มันมันอาจจะไปได้ง่ายไปใส่อ่ะ ห้องจูกนี้มึงหนีหรือเปล่าวะ
ไป โอเคเขาเขาเขาตัวนี้นะกันตัวนี้แล้วแลนแลนยาวเลย
เอาหาย อีดี ไปแล้วเว้ยข้างหน้าไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
จุก
เดี๋ยวไปไปไป ครับผมจูครับผมจูผมจูผมได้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 
ได้วะ
ได้ได้ได้
มัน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 ตามดิโอเหรอ
มาตามมาตามอะไรมั้ง
อีดีอีดีอีดี
ตามไม่ตามเขาไว้อะ แม่งไม่ตามเขาไว้ข้างหลัง
จูเขียอะไรวะแม่ง
มันมันมันต้องไอ้เนี่ยเขาไม่ไม่ต้องไอ้ชิดซ้ายไอ้ให้ชิดฝั่งนึงแล้วก็แลนออกไปอีกฝั่งหนึ่ง
เออไอไอชิดแล้ววะ โอ้
เขาเจอทางวะ
เราอยู่ใส่ เห็นไหนปะ
ไม่เห็นได้เห็น แต่มันอยู่ไกลแล้ว
เขาย่างเลยแล้ว โอเคมา เอ้าเห็นอีกแล้วเห็นกูอีกแล้ว
เออแอบแอบแอบหลากแอบหลากดีแค่ไหน เอาทางที่ไหนเดี๋ยวตรงนี้
เข้าตามแล้วเข้าตามแล้วโดนได้คิดตามไป
บอกเขาเขา แต่เขาเจอป่ายไปเฮ้ยไม่เห็น เจอป่ายในเข้าอยู่นี่เนาะเขาต้องขึ้นไปไม่ได้วะเขาต้องลงเลยเหรอ
ขึ้นมานี่
เอ้าท่าตันน่ะ
นี่เด้อยู่ที่นี่
เขาต้องข้อนี้มันดิเอา
นี่
ใช่
นี่เด้
เอาคือเจอวะ อันนี้มือนะ
อีกนึงค่ะขึ้นไปทางคุณหรือเปล่า
มาเจอเจอทางตัน เดี๋ยวขอเอา
นี่แม่ขึ้นไปมองนี้นี่
เนี่ยเก็บเก็บแห้งมาแลนแลนแลนดีๆเลยเฮ้ย มามามา มา
แค่แห้งเหมือนกัน
มาเดี๋ยวเขา
เอาผิดทางเอาขึ้นแล้วถึงแล้วมาทางนี้มาทางนี้
เขาเขาเขาขึ้นไปแล้ว เดี๋ยว
นี่เจอแล้วเจอแล้ว
ถ้าตันเหรอ
โอเคนี่ นี่เดี๋ยวห้องบูชา
เอาไม่เห็นเฮ้ยดีมาวะ
ใส่
เขาเขาเขา
วางอ๋อนี่เลยวางแล้ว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 
มามันมาไหนวะ ไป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  เขารออยู่เขารออยู่
ฮะ ระวังอยู่ข้างนอกอ๋อ
เอามาลงไปไหนวะเอ้ยมา ว้าย อุ้ยยังไงมึงหามึงไง
ระวังแล้ว วางแล้ววางแล้ว เอาเอ้าไอ้เหี้ยผีมาโลโลโลอยู่ใส่
เขาเคย
ใส่โลอยู่ใส่ เอาอย่างนี้ออกจากถ้ำนี่ไม่เอานี้ออกจากถ้ำ
อ๋อผีเขาเขาเขาเลย เออผีเขามาเขา
เอาผีเข้ามาเอาของบูชาไป
แล้วออกจากทาง
เอาวะแลนเลยวะ
เออออกจากองค์กรเดี๋ยว
แมน
แอ
เอาเลยวะ
เดี๋ยวแพ้เขาต้องแรงชีฟังนู้นไงแต่แต่ไปมันติดที่นี่เขาออกขวาเลย
แมนแมนไป ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
ไอ้แพ้แรงเลย
เอ้าให้กูให้ไอ้รอดนะ
ไปไปไป
เอ้าไอ้เหี้ยกูมาผิดทาง
ไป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 รอเข้าป่ากันเลย แล้วเขามันอยู่เขาอยู่เขา แล้วเขาเขาไปเรา เก่งเลยวะ
โอ้ยเหี้ยแม่งเกือบบ่รอด เอ้าโยอยู่ไหน
พี่ทางพี่ทาง
พี่ชายให้สำเร็จแล้วเลย โอเค
ไปพี่ทาง
หนีออกจากถ้ำอ๋อหนีออกจากถ้ำ
ขอตรงนี้แจ็คแจ็คช็อตหนึ่งแถวเลยดิ
ต้องมีต้องมีต้องมาพร้อมกันอยู่ไอ้อยู่ <laughs> เตรียมตัวเลย เฮ้ย ใส่วะโอเคครับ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 
ทำตัว
เฝ้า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 เชี่ยตกใจ
เอาไง อ๋อ
เฮ้ยเชี่ย
ไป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 
โอ้ โอ้ โอ้
ไปไป
โอ้ เชี่ยแม่ง โห
เยี่ยให้ต่อ
ข้างหน้านี่แหละ
ไฟเดอะวิลเลจมา
ค้นหา
มาร์เกอร์
ค้นหาตลาดชุมชนสัมผัสกับชาวบ้าน
เอาไปข้างล่างข้างล่างตรง
ข้างหน้าข้างหน้าว่าตลาดตลาดอันนั้นหมู่บ้าน
หรือเปล่า
โอ้มาพร้อมกันไปไปก่อนเดี๋ยว <laughs> ยังเสียวอ่ะ
เฮ้ย
เสีย โอ้เสียงไอทีเดียวแบงค์สะท้อนทั้งป่า สำเร็จอ๋อนี่นี่ตลาด
เนาะเดี๋ยว เมืองตลาดอยู่ให้ขอ
หาชาวบ้าน สัมผัส
ใช่ครับ
สัมผัสชาวบ้านอ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้ว โอ้โหชาวบ้านเหี้ยเลยวะ ข่วย ชาวบ้านเหี้ยเลยวะ ดูเหมือนว่าทุกคนไม่ได้มาจากบริเวณนี้
คนมาทำไม
ใช่เราไม่ได้มาจากบริเวณนี้ ขอโทษล่วงหน้า คุณรู้จักหมู่บ้านที่นั่นไหมอ๋อเขาถามมัน ชุมชนไหน ชาวบ้านว่าชุมชนไหน
หมู่บ้านที่ใกล้ที่สุดมีเพียงหนึ่งแห่งบนนั้น
แต่ฟันทำ
มีหมู่บ้านมีมีชุมชนอยู่ด้านล่างใช่ไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรมากินกันเถอะฟรีทุกอย่าง
เฮ้ยไม่หรอกหาให้เขากินเขากินเขาเขาสิกิน
เห็นบ่เขากินได้บ่เราควรเราก็เสนอไหม
บอกคนจะเป็นเบียร์
บ่ no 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 it's not ปฏิเสธปฏิเสธกับยอมรับยอมรับบ่
เขาบอก
ไอ้ปฏิเสธก็ได้
เอาเอาไป
ปฏิเสธ
จบจบแล้ว
ชาวบ้านคุณไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเราชิบหายเดี๋ยวดิโอไป
เพื่ออ่านว่าที่นั่นบอกบอกหรือเปล่า
ไปแย่ข้อหัวหางกระดิ่งดอกมันตามลาวแต่วะเลยเอาหรือไม่เอาตัดสินใจเอาหรือไม่เอาตัดสินเอาไม่เอาตัดสินใจอีกนะ
โอ้
เอาตายเอาแพ้
จบบ่ดีโอ้ยอย่างวะเข้าว่า
ก็ต้องให้เอาเหรอข้างนอกสิไปต่อเขาต้องเอาไงเอาละครับท่านผู้ชมก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับสรุปว่าเราน่าจะแพ้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปแล้วครับ